สวัสดีครับ นี่ก็กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านนะครับนี่ครับ สินค้าของที่ได้ครับ จอดดูของครับเผื่อมันหล่นนะครับ นี่ครับ ได้เท่านี้แหละครับ ก็นี่ครับ พอดี จะมาลง ห้วยครับ นี่ครับ ลงคลิป ที่ห้วย นะครับ ว่ามีน้ำไหลมีปลานะครับ ผมเห็น ห้วยหนองน้ำผมก็เลยมาเดินมาดู ผมชอบดูห้วยหนองครับ ตามเผื่อมีปลานะครับ นี่ครับ ว่าผมชอบหาปลานะครับ ชอบดูปลาโอ้มีครับปลาเยอะนะครับ นี่ครับ เป็นน้ำไหลครับเพื่อนๆปลาขึ้นมาครับ นี่เป็น ฝายกั้นน้ำนะครับ ตอนน้ำขึ้นครับ น้ำล้นนี่ครับ น้ำล้นตรงนี้ เป็นก้อนน้ำล้นนะครับ มีปลาเยอะครับ เย็นสบายดีมากครับ รอบ มีแต่ต้นไม้ครับ นี่ครับ เหมาะกับการพักผ่อน น้ำใสมากเลยครับ นู่นครับปลายจะอยู่ฝั่งโน้นครับนู่นครับ ถ้าใครอยากรู้ว่ามีปลาเนี่ยครับต้องมาดูตอนกลางคืนครับ เอาไฟมาส่องดูกลางคืน นะครับ ปลาจะขึ้นมาฝั่งโน้นครับ นู่นครับนู่นปลาช่อนครับ ปลาช่อน มีปลาอยู่เพื่อนๆครับ ดูฝั่งโน้นครับ ช่วงนี้เขากำลังเก็บเกี่ยวข้าวอยู่ครับ ยังไม่มีใครหาปลานะครับ ถ้ามีคนหาปลาเนี่ยชาวบ้านแถวนี้เขาก็จะมา ลงคลิปให้ เพื่อนพี่น้องดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ มีหินครับแถวนี้หินเยอะ ปลามันจะมาขึ้นข้างบนครับ มันขึ้นไปไม่ได้ครับ นี่ครับ มีปลาเยอะครับปลาขาว สบายปลาขาวนะครับ ปลา ตัวเล็กครับ ตัวเล็กตัวใหญ่ครับ มันมีหินครับ ถ้าใครชอบใส่ตะข่ายเอาตะข่ายมาใส่ครับ ถูกปลาแน่นอนครับ นี่ครับ ใส่แล้วก็ไล่เอาครับ ตีน้ำไล่เอาถูกนะครับเนี่ย ถูกแน่นอนนี่ครับ ถ้ามีตะข่ายมาใส่ นี่ครับ เดินใส่ก็ไล่เอาครับ ถ้ามีตะข่ายผมมาด้วยผมใส่ครับ ผมไล่เอานี่ถูกตะข่ายผมเนี่ย นี่ครับ ผมเลยมาดูว่ามีปลา เนี่ย เพราะว่าเขาไม่ห้ามนะครับ ก็หาได้ครับ ลงไปดูข้างล่างครับ นี่ครับ ข้างล่าง นี่ครับ มีปลาครับ กลับแล้วครับ โอ้ ลื่นครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ มาดูที่หาปลา ถ้าว่างก็เอาตะข่ายมาด้วยครับ ใส่รถมาด้วยก็มาใส่เอานะครับ ครับแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ